สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพาไปหยังครับนี่
พาไปเที่ยวลำพองครับ
เที่ยว
เที่ยวลำพอง
น้ำลำพองนี่บ่
ครับเขื่อนอุบลรัตน์
อืมไปเฮ็ดหยังเนาะ
ไปดูปลาไปดูวิถีชาวบ้านทำมาหากินครับ
ดูวิถีชาวบ้านนะครับ ไปหาปลา
ครับไปหาปลา
อ่าท่านสมมุติว่าปลาได้หลายๆนี่เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังครับนี่
เอาไปทำปลาแดดเดียว ปลาส้ม
ปลาส้มอ๋อปลาส้ม
ปลาล่าปลา ปลาล้าครับ
ปลาร้าอ่าผมอยากไปหาปลามาทำปลาส้มสายเดี่ยวได้ไหมครับคุณพ่อ
ครับ ได้ครับ
วันนี้พาไปหน่อยนะครับ
ครับผม
โอเคไปกันเลย
ขึ้นเรือเลย
ได้เยอะมากครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะคุณแม่ขา
ค่ะ
วันนี้เราก็มาที่กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลานะฮะที่บ้านห้วยบงนะครับนี้เราจะมาให้คุณแม่อธิบายความเป็นไปเป็นมาของปลาส้มสายเดี่ยวว่าชื่อนี้มาจากที่ใดได้มายังไงฮะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกก็ อ่า บ้านเราเป็นบ้านที่อยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ แล้วทีนี้แต่ก่อนนี่ปลาก็หลายเนาะค่ะ ปลาก็หลาย เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านของเราที่ทำ อ่า ถนอมอาหาร ทำ นอกจากทำปลาร้าแล้วก็มาทำเป็นปลาส้ม แต่ก่อนเป็นปลาส้ม อ่า ปลาส้ม ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อยเวลา
ค่ะ
อ่า บรรพบุรุษเราเฮ็ด เพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็จะใช้ อ่า ใบกระเทียม ใบกระเทียม
ใบกระเทียมค่ะใบกระเทียม
ค่ะใบกระเทียมพันพันพัน แล้วเราก็เลยต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ปลา อ่า ปลาส้มปลาขาวสร้อยแหมค่ะ เทียมมันบ่มีทุกฤดูเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นใบตองพัน
ค่ะ
ที่มาของปลาส้มสายเดี่ยวคือปลาตองเดี่ยวนี่ล่ะค่ะ
ปลาตองเดียว
จ้ะ
ใบตองใบเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยมันคล้ายๆสายเดียวก็เลยเป็นเรียกว่าใบตอง
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
เอ่อปลาส้มสายเดียว
ค่ะเอิ้นให้ติดตลาด
อ๋อ
เอาให้คน
แต่ก่อนแต่ก่อนใช้ใบกระเทียมค่ะท่านผู้ชม
แม่นแต่ก่อน
แต่เดี๋ยวนี้ก็วิวัฒนาการมาเป็นใบตองเพราะว่ามันมีทุกฤดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็เลยมาเป็นปลาส้มสายเดียวนั่นเองนะคะเราจะมาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็จะมี
ส้มสายเดี่ยวค่ะ เนื้อปลาค่ะที่บดละเอียดแล้ว
เนื้อปลา ครับแล้วก็ต่อไป
ต่อ ต่อมาก็เป็นเกลือ ต่อมาก็เป็นน้ำตาลค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่นึ่งสุกและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมสับละเอียด ก่อนที่จะสับก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อย
เมื่อกี้เราก็รู้ส่วนผสมไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำกันครับขั้นตอนแรกก็จะเป็นยังไงแม่
ขั้นตอนแรกที่เราใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้ว เราก็จะนวดค่ะ
ต่อมาขั้นตอนที่สองครับแม่
เป็นการขึ้นก้อนเป็นการ ชั่งตวงวัด
อ๋อครับ
ชั่งตวงวัดในตรงนี้คือถ้าสมมติว่าเราจะเอา ตาชั่งมาชั่งทุกก้อนก็ไม่ได้เนาะเราก็มีที่ที่ชั่งตวงวัดตรงนี้ค่ะ ต่อไป ต่อไปก็เป็นคน ทำให้สวยงาม
ตัวนี้คือขึ้นก้อนเสร็จแล้วก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนที่สามก็คือเราจะมาตกแต่งให้สวยงาม
ตกแต่งให้สวยงาม ต่อไปก็จะเป็นใส่สายเดี่ยว
อันนี้คือขั้นตอนสำคัญก็ที่มาของชื่อก็คือสายเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนตัวนั้นสำคัญค่ะเพราะว่าจะใส่ตอง พันเส้นเดียวหรือตองสายเดี่ยวตรงนั้น พออ่าพันตองให้ดูสวยงามแล้วเราก็จะมาเข้าถุง
เอามาแพ็ค
แพ็กเกจ
เป็นถุงแบบนี้
ค่ะใช่
อ่าขนาดเนี้ยเท่าไหร่ครับแม่นี่
ขนาดนี้ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบบาท
ค่ะ
แล้วเราก็เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้